ค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะล้อมือสองค่ะเข้าใหม่เพียบนะคะนี่ค่ะนะคะมือสองนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะล้อพร้อมยางค่ะนะคะแล้วก็มีล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์มาจากโปรนะคะถูกๆเลยถูกกว่ามือสองนะคะเนี่ยค่ะมีล้อก้านวายนะคะมีออฟโรดนะคะนี่ค่ะแนวออฟโรดทรงลุงนะคะเพียบเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะมาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยนะคะชุดนี้แม็กก้านวายนะคะล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์ค่ะราคาถูกๆเลยนะคะ 15,900 บาทยางเปอร์เซ็นต์ปี 24 ค่ะเหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่ไปเลยนะคะชุดนี้สุดคุ้มมากเนี่ยค่ะสวยมากนะคะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์ค่ะราคาเพียง 15,900 บาทเท่านั้นค่ะ 15,900 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าบางคนเอ๊ะล้อใหม่แพงแน่ๆเลย ลองเช็คดูนะคะเนี่ยค่ะ 15,900 จัดล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ปี 24 265 60 18 ค่ะเบอร์ยางนะคะนี่เลย จัดโปร 15,900 บาทชุดนี้บอกเลยสุดคุ้มมากนะคะเนี่ยค่ะดอกยางแน่น 15,900 เท่านั้นนะคะเนี่ยค่ะ นะคะล้อก้านวายแล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac TC 005 มาจัดโปร 1 ชุดล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์นะคะยางเปอร์เซ็นต์ค่ะกุดเยียนะคะ2 2 2 2 5 5 5 18นะคะราคาชุดนี้อยู่ที่ 10,900 บาทล้อกว้าง 8.54 วงนะคะสเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะเนี่ยค่ะยางดอกหนาๆแน่นๆใช้ยาวๆแบบนี้เลยนะคะยางกุดเยียนะคะเนี่ยค่ะ ราคา 10,900 บาทเท่านั้นนะคะนี่เลยมือสองนะคะเนี่ยมือสองก็ขาย 10,900 บาทแต่จัดโปรล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ให้ 10,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะก้านยก SUV สีเทากันหยอดแดงนะคะล้อใหม่แกะกล่องเหมือนกันรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์เป็นยาง Nitto Japan ด้วยนะคะยาง Nitto ปี 20 ค่ะ265 60 18นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทเท่านั้นนะคะ 10,900 บาทล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์เราจัดให้ 3 ชุดนะคะมีอย่างละชุดนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะนี่ค่ะชุดนี้รัดยาง Nitto ดอกแน่นๆแบบนี้เลย 10,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็ต่อไปจะเป็นล้อมือสองนะคะนี่มีใบพัดขีบแดงมาแล้วนะคะแม็กใบพัดขีบแดงนะคะรัดด้วยยาง Nitto ปี 20 ค่ะ265 60 18ล้อสวยๆเลยนะคะล้อใบพัด ขีบแดงนะคะขอบ 18 ค่ะราคาเพียง 7,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ 7,900 บาทนะคะยาง265 60นะคะแล้วก็มีแม็กหยดน้ำยางโอตานิยางไทย265 756นะคะปี 22 ค่ะนี่เลยชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะล้อออฟโรดหยดน้ำนะคะนี่เลยค่ะ นะคะ 8,900 บาทนะคะชุดนี้ยางปี 22 ได้ล้อพร้อมยาง 4 ล้อเลยนะคะ 8,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะแม็กดอกไม้ออฟโรดยาง 265 70 16 นะคะปี 20 นะคะแม็กดอกไม้ล้อสวยๆฝาครบเลยหล่อๆแบบนี้เลยค่ะราคาหลักพันเท่านั้นค่ะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะนะคะ 9,900 บาทนะคะเนี่ยค่ะดอกไม้นะคะล้อสวยๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ แม็กดอกไม้ออฟโรดนะคะ 9,900 บาทค่ะนะคะสายออฟโรดรอบนี้มีมาเพียบหลักพันถูกๆเลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะแม็กหยดน้ำยาง 265 70 16 ปี 18 1 คู่ 23 1 คู่นะคะได้ปี 23 ด้วยนะคะนี่เลยดอกยางแน่นๆดอกหนาๆทุกเส้นค่ะนะคะล้อสวยๆนะคะนี่เลยแม็กหยดน้ำออฟโรดนะคะได้ขอบสวยด้วยขอบมันเงาๆนะคะสวยเลยชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะนะคะ 8,900 บาทนะคะชุดนี้แล้วก็พามาดูออฟโรดอีกหนึ่งชุดนะคะออฟโรดขอบ 16 แม็ก TE 37นะคะออฟโรดขอบ 16 นะคะยาง 265 70 16 ปี 21 ค่ะยางดันลอปนะคะนี่เลยค่ะ นะคะล้อสวยอยู่นะคะเนี่ยค่ะราคาค่ะ ราคา 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะฟังไม่ผิดนะคะแม็ก4ล้อพร้อมยางเลย4ล้อเลยแบบนี้เลย 7,900 บาทค่ะชุดนี้แม็กออฟโรด TE นะคะ 7,900 บาทเท่านั้น นะคะ แล้วก็มีแม็กใบพัดขอบ 20 นะคะรัดด้วยยางนิโตะ265 50 20 ล้อสวยๆยางดอกแน่นๆเลยนะคะนี่ค่ะ ยางนิโตะด้วยนะคะยางดอกแน่นๆเลยค่ะล้อสวยนะคะใบพัดขอบ 20 ราคาเพียง 6,900 บาทค่ะนะคะ 6,900 บาทเท่านั้นค่ะใบพัดขอบ 20 นะคะสวยๆแบบนี้เลย 6,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีแม็กใบพัดขอบ 18 ชุดนี้ขีบแดงรถตัวเตี้ยอยากได้ใบพัดใส่มีมาแล้วนะคะนี่เลยมีมา1ชุดเท่านั้นใบพัดใส่ยางตัวเตี้ยยาง255 50 นานๆทีมีเข้าเลยนะคะเนี่ยค่ะใบพัดขีบแดงสวยๆเลยยางนิโตะด้วย255 50 18 ยางนิโตะใช้ยาวๆเลยค่ะปี 20 นะคะชุดนี้ เนี่ยค่ะล้อสวยๆแบบนี้เลยนี่ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะใบพัดขีบแดงนะคะ 7,900 บาทรถตัวเตี้ยใส่ได้ค่ะยาง255 50 นะคะหรือว่ารถจัดทรงยีราฟแคะนะคะชุดนี้เลย 7,900 บาทเท่านั้นค่ะราคานะคะ แล้วก็มีแม็กชุดนี้ค่ะนี่ลายแบบนี้นะคะเพิ่งเข้าเลยนะคะใครหาแนวแบบนี้นะคะนี่ค่ะรัดด้วยยางมิชลิน265 60 18 ปี 20 ค่ะนี่เลย นะคะยางดอกแน่นๆนะคะยางมิชลินนี่ค่ะดอกแน่นๆแบบนี้เลย นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะนะคะ 7,900 บาทใส่รถ6รูตัวสูงนะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะก้านยก SUV ราคา 5,900 บาทเท่านั้นนะคะชุดนี้ล้อก้านยกนะคะยาง255 50 18ค่ะปี 23 ยางตีแถมไปนะคะนี่เลยราคาเพียง 5,900 บาทค่ะชุดนี้นะคะก้านยกสีดำยาง255 50นะคะนี่เลย นะ ราคาเพียง 5,900 บาทก้านยกราคานี้นะคะนานๆทีหลุดมาเลยก้านยก SUV สีดำหยอดแดง ล้อพร้อมยางราคา 5,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีแม็กเวลชุดนี้ใครหาแม็กแล้วยางสวยๆนะคะยาง265 60 18ยางแม็กซิสปี 22 ค่ะนี่เลยยางดอกแน่นๆนะคะเนี่ยค่ะ ยางดอกแน่นๆเลยค่ะ265 60นะคะแม็กซิสปี 22นะคะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ 7,900 บาทนะคะใส่รถ6รูตัวสูงนะคะ 7,900 บาทค่ะ นะคะแล้วก็มีก้านยก SUV สีดำหยอดแดงค่ะชุดนี้ยาง265 60 18นะคะ นี่ค่ะก้านยกกว้าง9ออฟ0สีดำหยอดแดงชุดนี้ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะนะคะ 10,900 บาทแล้วก็มีก้านยกสีน้ำตาลชุดนี้นะคะยางสวยๆเลยนะคะ นี่ยางดอกหนาๆแบบนี้เลย ปี 21 นะคะ265 60 18ล้อสวยนะคะสีเดิมเลยนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะนะคะ 10,900 บาทนะคะแล้วก็มีชุดนี้นะคะด้านในแม็ก E band I band นะคะกว้าง 8.5 4 วงสเปคใส่แล้วล้อไม่ล้นนะคะชุดนี้ ยาง255 50ค่ะ ราคาชุดนี้อยู่ที่ 8,900 บาทได้ล้อพร้อมยาง4ล้อนะคะ 8,900 บาทสเปคใส่แล้วล้อไม่ล้นนะคะแล้วก็มีแม็ก SSR มือ2ค่ะสภาพเหมือนเบิกใหม่เลยนะคะล้อสวยๆไร้รอยยาง255 50 18 ปี 21 นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะสเปคกว้าง 8.5 นะคะใส่แล้วล้อไม่ล้นนะคะแล้วก็มี CE 28 ค่ะงาน SPP 8,900 บาทนะคะ แม็กเวลออฟลึกค่ะยาง255 50 ชุดนี้ 8,900 บาทค่ะ แล้วก็มีแม็กเวลชุดนี้ยางสวยๆเลย 7,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแม็กใบพัดขอบ 20 ล้องาน Emotion R ยางไทยดีเซนติปี 22 ค่ะ 8,900 บาทล้อยางสวยๆเลยค่ะยางดอกแน่นๆเลย 8,900 บาทใบพัดขอบ 20 นะคะแล้วก็มีแม็กเวลออฟลึกชุดนี้ล้อสวยเงากิ๊บไม่มีรอยเลยนะคะ 8,900 บาทค่ะชุดนี้แม็กเวลออฟลึกยางสวยๆค่ะยางเขาจะดอกแน่นนะคะเนี่ยค่ะปี 22 อันนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ นะคะแม็กกว้าง 8.5 สเปคไม่ล้นค่ะ CE 28 ชุดนี้ 10,900 บาทยางปี 22 นะคะแล้วก็มี CE 28 ชุดนี้ราคา 9,900 บาทค่ะ กว้าง 8.5 แล้วก็มีแม็ก e-band กว้าง 8.5 นะคะ ยางปี 24 ค่ะ 9,900 บาทเหมือนกัน แล้วก็มีแม็ก RE 30 กว้าง 8.5 นะคะ อันนี้ 8,900 บาทค่ะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ล้นนะคะ ที่แจ้งกว้าง 8.5 ถ้าอันไหนไม่แจ้งจะเป็น 9 ครึ่ง 10 ครึ่งนะคะ นี่เลย แล้วก็มีชุดนี้ค่ะเวล ล้อเวลงาน KC รัดด้วยยางนิโตะ255 50 18 ค่ะ ราคา 5,900 บาท ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ล้อเงาๆสวยๆแบบนี้เลย 5,900 บาท อันนี้ Mac TE ค่ะ 4,900 บาทนะคะ ล้อพร้อมยาง 4 ล้อ นะคะ แล้วก็มีรถเก๋ง 5,900 4,900 นะคะ นี่เลยรถเก๋งนะคะ รถเก๋ง4รู นะคะ ที่ร้านนะคะยังมีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มี TE อีกหนึ่งชุด TE ชุดนี้ 4,900 บาท ยาง 255 50 นะคะ ได้ล้อพร้อมยางเลยค่ะ 4,900 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีแม็กเวลกว้าง 9.5 4 วง อันนี้ 5,900 บาท นะคะ หน้าหลังกว้างเท่ากัน นะคะ ใครสนใจค่ะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 096 881 1156 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรค่ะ 0968811156 นะคะ ฝากอันนี้ไว้อีกนะคะออฟโรดอันนี้แม็กซูดงานเลนโซ่ ยาง 265 70 16 ค่ะ 8,900 บาทราคานะคะ ได้ล้อเลนโซ่ด้วยยางดอกแน่นๆปี 21 8,900 บาท แล้วก็ล้อออฟโรดขอบ 20 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะนะคะ นี่ค่ะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีกราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็มีปลายทางนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดอยากจะวิดีโอคอลมาดูของจริง สามารถมาแอดไลน์แล้วก็วิดีโอคอลมาดูของจริงกันได้เลย เรามีหน้าร้านนะคะ ขอวิดีโอคอลได้เลยนะคะ ดูของกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลลูนยางแตกค่ะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ นี่ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ